นายกรัฐมนตรีตรวจจุดระบายน้ำวงเวียนบางเขน สั่งสถานีสูบน้ำทั้งหมดต้องใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เครื่องสูบทุกสถานีต้องทำงานได้ อย่าให้ไฟดับสูบไม่ได้ ต้องไม่มีเด็ดขาด ทั้งนี้ กทม.มีงบของตัวเองแต่ไม่เพียงพอ โดยรัฐบาลสนับสนุนงบให้กทม.แต่ละปีวงเงินมากกว่า สองหมื่น ล้านบาท ขณะที่งบประมาณกทม.มี แปดหมื่น ล้านบาท มองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่จะทำได้อย่างที่หาเสียงหรือไม่ นายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ ร่วมพิธีทำบุญ สิบสอง ปี พฤษภา ห้าสาม มองการต่อสู้ทางการเมืองบนท้องถนน ไม่มีเหตุการณ์ใดมีคนตายและไม่ได้รับความยุติธรรมเท่าคนเสื้อแดง ทั้งที่ตายในเหตุการณ์และหลังจากนั้นเกิน หนึ่งร้อย คน แต่ฝ่ายที่ฆ่าไม่เคยติดคุกแม้แต่วันเดียว สัจจะไม่มีในหมู่โจร ทุกคนไม่มีวันลืม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งยินดีเข้ารับการถูกตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการทำคดีแตงโมนิดาดาราสาว ส่วนตัวไม่กังวล ยืนยันปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่และอยู่ในกรอบของกฎหมาย ถามกลับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม หากไม่พบความผิดจะรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไร ผู้ว่าแบงก์ชาติย้ำไทยไม่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย แม้เงินเฟ้อสูง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ จี ดี พี ยังเติบโตถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ระวังเงินบาทผันผวนสูง ห่วง เอส เอ็ม อี ยังมีการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนน้อย เตรียมปรับมาตรการช่วยระบบการเงิน เพื่อให้สามารถช่วยเหลือได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น จับตาเฟดขึ้นดอกเบี้ยนโยบายสกัดเงินเฟ้อ กรมควบคุมมลพิษกำหนดค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ใหม่ จากเดิมค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่ามาตรฐานไม่เกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ลดลงเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มีผลบังคับใช้วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากค่าเดิมใช้มานานกว่า สิบ ปี จึงปรับปรุงให้มีความเข้มข้นและเหมาะสมให้เทียบเท่ากับอเมริกา สหภาพยุโรป และประเทศกลุ่มอาเซียน